อาสะเบบี้มอส แปนช่วงนี้แปนไม่ค่อยตามเทรนด์เลยครับขอโทษด้วยนะครับ อะไรคือ SPD อ่ะ ช่วยตั้งชื่อกระต่ายหน่อยชื่อว่าแคทครับ น่ารักครับน่ารักน่ารักมากๆกระต่ายแคทครับ พี่สาวไปอยู่คอนโดครับผมใกล้โรงพยาบาล อายุ14ติดไหม อายุ14ติดอย่างเดียวครับ อายุ14ติดอย่างเดียวครับ ติดคุก ผลงานเดี๋ยวมีแน่ครับผม ตั้งชื่อ TikTok ให้หน่อย ขอคิดก่อนนะ ช่วงนี้เหรอ ชื่อ TikTok ถึงอากาศจะร้อนไม่ได้ 2025ชื่อ TikTok ว่า 2025 บาวซ่าอีอีครับ เลิศ รู้จักครับรู้จัก ทำไมทุกคนล้วนถามว่ารู้จักวงบัสไหมหรือไม่ก็ถามว่า เมนใครในบัส งั้นถามกลับได้ไหม ไม่ พวกที่ถามว่ารู้จักคนนั้นไหมรู้จักคนนี้ไหมถามกลับนะรู้จักบังเอิญรักไหม รู้จักบังเอิญรักไหม ถ้ารู้จักอะ ไม่เด็กแล้วนะ ถ้ารู้จักอะไม่เด็กแล้วนะ มันกินเวลามา7 ปี8 ปีแล้วนะไม่เด็กแล้วนะ แก้มพี่แปลนิ่มไหมไว้เจอก็มาจิ้มครับ แต่ขอก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีเดินเข้ามาจิ้มตกใจนะ อยากเป็นเด็ก อ่านคำนี้หน่อย มันอ่านว่าอะไรครับ อ่านไม่ออก โหไม่เด็กเหมือนกันปีนี้36 36แล้วเหรอครับ หน้าเหมือน13เลย ใช่ครับ ขอตั้งฉายาว่า มาลิงกิงกองมานองมานองมานองมะแนมมับ งองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ฮัลโหล